เมืองห้างนี้นะครับ ว่าจะมีไข่บ่ครับ มันอยู่สูงประมาณหัวผมนะครับพอดี ผมก็เลยหักห้างลงมานะครับ เบิ่งครับว่าจะมีไข่บ่ นะครับอู้ไข่หลายคนนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไข่ก่อนคุณนะ นะครับ ไข่เตรียมด้วยครับคุณ สันใส่นะครับเขย่าแล้วครับ เขย่าเขย่า จะใส่ถุงนะครับ มาหาเก็บผักหวานครับ พอห้างมดแดงแล้วอยากได้ไปแกงให้ผักหวานนะครับ เดี๋ยวมีอุปกรณ์เยอะมาก เขย่าถุงพลาสติกเลยครับ คุณนะโอ้ยครับเบิ้ง สอนมาครับคุณ แอนเบิร์ดนะครับเนี่ย ไข่มดแดงล้วนๆครับผมอีกข้างหนึ่งครับเบิ้ง จะมีไข่บ่ครับผม ดูน้องกันครับ นี่ปกติคือเก่าครับอู้ไข่หลายอยู่ครับ นะ ไข่หลายอยู่ครับคุณ จืมกันนะครับ ข้างกว้างกับไข่หลายข้างนี้กับไข่หลายอยู่ครับ นี่ครับคุณ ไข่ครับ หลายอยู่ครับ ขึ้นกันไปเรื่อยครับผม นี่ครับ